ครับผมสวัสดีครับสำหรับกลุ่มเราวันนี้นะครับ กลุ่มเราจะมาเสนอ Photoshop ในหัวข้อ Smoke Effect นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาเลยครับ ระหว่างที่รอโปรแกรมเปิดนะครับ เราจะเข้าไปโหลด Brush Tool นะครับ เพราะว่ามันจะมี Brush Tool ที่ใช้สำหรับ ทำ Smoke Effect โดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับเลื่อนลงมาเลยครับ Brush Tool นะครับจะเป็น2ตัวนี้นะครับผม ครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราโหลด Brush Tool หรือ Smoke Brush มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับก็คือเราจะสร้างหน้ากระดาษเปล่าๆขึ้นมาก่อนครับ1หน้า ครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเลือกไซส์ของกระดาษของเรานะครับ ว่าเราจะใช้เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งที่เหมาะสำหรับภาพของเรานะครับ แล้วก็จะใช้เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้เป็น 1,900 คูณ 1,920 คูณ 1,080 นะครับ พิกเซลครับ แล้วก็มาตั้งชื่อตรงนี้เลยครับ ผมจะใช้ชื่อว่า Smoke Effect นะครับ แล้วก็กด create file ไปเลยครับผม เมื่อ create ไฟล์เสร็จนะครับ เราจะได้หน้ากระดาษขาวๆประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะไปเลือกรูปที่เราจะเอามาทำ Smoke Effect นะครับสำหรับผมนะครับ ผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการปรับแสงปรับสีหรือว่าเกลี่ยใบหน้าหรืออะไรก็ตามแต่เราชอบเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ผมจะเริ่มทำ Smoke Effect เลยนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้มาที่เครื่องมือ Quick Selection Tool นะครับ แล้วก็เลือกไปที่บวกนะครับ แล้วก็ ทำการครอบส่วนที่เราต้องการเลยครับ พยายามครอบให้ครบตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูแล้วก็ผมนะครับผม ในส่วนที่เราต้องการไม่ต้อง ในส่วนที่เราไม่ต้องการที่มันเกินออกมานะครับ ให้เราไปที่ ตัวลบนะครับ แล้วก็เราก็มาลบออก แล้วมันก็จะครอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เรามาคลิกที่ add a mask นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ เราจะได้ภาพแบบนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปคลิกขวาที่ภาพดำๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ apply layer mask ไปเลยครับ เราจะได้ภาพตัวเรานะครับ ที่ไม่มีพื้นหลังเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการลากภาพตัวนี้ลงมานะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ สำหรับภาพที่เราลากลงมานะครับ มันก็จะมีพื้นหลังสีขาวเรียบร้อยครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมนะครับ ผมคิดว่า 1920 คูณ 1280 มันยังรู้สึกจะกว้างไปนิดนึงนะครับ ผมจะครอบกรอบของมันเข้ามานะครับ ให้เหลือประมาณนี้ ครับผม โอเคครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเทพื้นหลังให้เป็นออกสีขาวๆโทนเทาๆนะครับ เพื่อที่เวลาเราเกลี่ยมาเป็นควันสโมกเนี่ย มันจะดูแบบ ดูสมจริงขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้น ให้มาที่เครื่องมือนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Gradient ครับ พอถึงตัว Gradient นะครับ เราก็เลือกไปที่สีขาวเทาเลยครับ แล้วก็ให้มาติ๊กที่ Reverse ครับ แล้วก็ ปรับมุมนะครับให้เป็น สำหรับใครนะครับอยากได้ควันไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ถ้าเป็นไปด้านซ้ายนะครับไม่ใช้ 135 นะครับ แต่สำหรับผมผมจะทำไปด้านขวานะครับ ก็คือผมจะใช้เป็น 45 ครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้พื้นหลังสีออกขาวๆเทาๆเรียบร้อยนะครับผม ครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ให้เราไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปที่ Liquidity นะครับ หรือกด Ctrl Shift แล้วก็ X ครับ เป็นคีย์ลัดนะครับผม อ๋อ อย่าลืมนะครับ ให้เรามาคลิกเลือก layer ที่เป็นรูปของเราก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ผมจะกดเป็นคีย์ลัดแทนนะครับ Ctrl Shift แล้วก็ X ครับผม หลังจากเรากดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ให้มาเลือกที่เครื่องมือ forward warp tool นะครับ แล้วเราก็ลากออกไปเลยครับ ลากให้ภาพมันยืดๆออกไปแบบนี้ สำหรับผมจะพอแค่นี้นะครับผม ต่อไปแล้วก็กดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ภาพของเราจะสังเกตได้ว่า มันจะเกิดเป็นแค่คล้ายสีหรือคลื่นที่โดนลากออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องมือต่อไปนะครับ เราจะมากดที่ Add Layer Mask เหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้นะครับ Add a Mask นะครับ แต่รอบนี้นะครับ เราจะกด Alternate แช่ไว้ครับ แล้วก็กดไปเลยครับหนึ่งที จะสังเกตได้ว่าภาพของเราจะหายไปนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ให้เรามาปรับที่ Density ปรับลงนะครับ ให้เหลือประมาณสัก 80 ให้พอเห็นภาพนะครับ สำหรับผมจะใช้เป็นประมาณ 85 แล้วกัน แล้วก็ให้มาเลือกเครื่องมือ Brush Tool นะครับ สำหรับใครนะครับที่โหลด Brush Tool มาเมื่อกี้แล้ว brush ยังไม่ขึ้นเป็นควันนะครับ ให้เรามาที่รูปเฟืองตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้ไปที่โหลด brush นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับสำหรับผมนะครับ ผมจะโหลด 2 อันนี้มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น 22 normal smoke brush นะครับ แล้วก็ smoke brush ตัวนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปแล้วก็คลิกเลือกสำหรับตัวผมนะครับ ผมเลือกมาเรียบร้อยครับ ให้เลื่อนลงมาท้ายสุดนะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับ brush ที่จะทำเป็นควันนะครับ ก็ปรับขนาดที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็ลองคลิกดูครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นเป็นควันมาแล้วนะครับ ก็ให้เลือก brush ที่เราต้องการนะครับ ก็ สำหรับบางคนนะครับที่ชำนาญแล้วก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับการปรับ brush ปรับควันนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ชินนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่กดไปแล้วครับ แต่ว่าอยากกลับนะครับ ให้กด Ctrl Z นะครับ มันก็จะกลับมาก่อนที่เราจะไปคลิกนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากกลับถอยหลังไปหลายๆครั้งนะครับ ให้กด Ctrl Alternate แล้วก็ Z ครับ มันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเรากด Ctrl Z เฉยๆ มันจะเดินหน้าถอยหลังแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มเกลี่ยรูปของเราให้เป็นควันกันเลยครับ เมื่อเราเกลี่ยได้สักพักแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่าภาพที่เราใช้ Smoke Brush ไปแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เราลองปรับขึ้นเป็น100นะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นตัวเรานะครับ เป็นควันออกมาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกำลังสลายเป็นควันนะครับ ก็เราก็ปรับขนาดแล้วก็เริ่มเกลี่ยไปเรื่อยๆครับ เกลี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ทำชำนาญแล้วนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำใหม่เหมือนผม แล้วก็ คนที่กำลังทำตามผมอยู่นะครับ ก็จะ เหมือนยากนิดนึงนะครับ สำหรับผมผมจะให้หน้าของผมเด่นชัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไหล่ฝั่งนี้จะชัดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังแล้วก็เกลี่ยไปเลยครับ เกลี่ยไปครับ เมื่อเราได้ควันที่เราพอใจแล้วนะครับ เราก็พอได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมผมจะเกลี่ยอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับผม เอาหน้าขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ครับผมสำหรับ ของผมนะครับผมก็โอเคสำหรับภาพนี้เรียบร้อยนะครับให้เรากด เซฟไปเลยครับทีนี้กด Ctrl Shift แล้วก็ S ครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการเซฟนะครับสำหรับผมผมจะเซฟเป็นภาพPNG นะครับเพราะว่าสำหรับผมคิดว่ามันจะมีความละเอียดมากกว่าภาพ JPEG หรือภาพ JPG นะครับ ก็ เซฟไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเซฟแป๊บหนึ่งครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการทำ Smoke Effect ของเรานะครับก็มาดูผลงานของเรากันเลย นี่ครับสำหรับหัวข้อ Smoke Effect ของกลุ่มผมนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ